กลับมารับชมไทยบันเทิงครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวการที่นาซาพบผีน้อยหน้าเศร้าบนกลุ่มเมฆของดาวพฤหัสบดีครับ ช่วงเทศกาลฮัลโลวีนในปลายเดือนตุลาคมของทุกปีองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาจะคัดสรรภาพดาราศาสตร์เช่นดวงดาวหรือเนบิวลาที่ดูเหมือนภูตผีปีศาจมานำเสนอให้ได้รับชมกันเป็นประจำในปีนี้ภารกิจจูโน่ขององค์การนาซาสามารถบันทึกภาพใบหน้าของผีน้อยที่กำลังเบะปากเหมือนกับจะร้องไห้เอาไว้ได้ขณะยานโคจรสำรวจของภารกิจบินผ่านเหนือกลุ่มเมฆอันปั่นป่วนของดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์ภาพดังกล่าวถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 7 กันยายนของปีนี้ระหว่างที่ยานสำรวจในภารกิจจูโน่บินเฉียดผ่านดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ดังกล่าวเป็นครั้งที่ 54 โดยยานใช้การเหวี่ยงตัวเพื่อโคจรวนรอบไปสำรวจดาวพฤหัสบดีและดวงจันทร์บริวารบางส่วนจุดที่พบกลุ่มเมฆซึ่งก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายผีน้อยหน้าเศร้านั้นอยู่ใกล้กับขั้วเหนือของดาวตรงส่วนที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่ากระแสลมกรด N7 ทั้งยังตั้งอยู่บริเวณเส้นแบ่งเขตเวลากลางวันกับกลางคืนของดาวพอดีแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบกลุ่มเมฆดังกล่าวในมุมต่ำทำให้ปรากฏเป็นสภาพภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยลวดลายอันซับซ้อนจนเราสามารถจินตนาการให้ดูเหมือนกับใบหน้าของคนหรือภูตผีปีศาจได้ซึ่งสิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่มนุษย์มีแนวโน้มจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่มีรูปร่างไม่ชัดเจนว่าเป็นใบหน้าคนไปหมดหรือที่เรียกว่าแพไรโดเลียภาพนี้ถ่ายจากกล้องจูโน่แคมขณะยานสำรวจบินอยู่เหนือกลุ่มเมฆของดาวพฤหัสบดี 7,700 กิโลเมตรบริเวณละติจูดที่ 69 องศาเหนือเมื่อปี 2018 ยานสำรวจในภารกิจจูโน่ค้นพบว่าแถบลวดลายต่างๆที่มองเห็นบนชั้นบรรยากาศของดาวซึ่งอันที่จริงเป็นพายุหมุนขนาดยักษ์นั้นไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอยู่แค่ที่ผิวของกลุ่มเมฆชั้นบนแต่ยังพัดรุนแรงดิ่งลึกลงไปข้างใต้ถึงราว 3,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวยานสำรวจยังพบว่าที่ขั้วเหนือของดาวมีพายุไซโคลน 8 ลูกหมุนอยู่รอบพายุที่เป็นจุดศูนย์กลางขนาดยักษ์ลูกหนึ่งและที่ขั้วใต้ก็มีพายุลักษณะเดียวกันซึ่งมีพายุไซโคลน 5 ลูกหมุนอยู่โดยรอบนักดาราศาสตร์ชี้ว่าพายุเหล่านี้มีอยู่มานานหลายร้อยปีแล้วและมีกำลังลมที่พัดแรงสูงสุดถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งยังน่าอัศจรรย์ว่าพวกมันไม่รวมตัวเข้าด้วยกันหรือปล่อยให้พายุลูกข้างเคียงแทรกตัวเข้ามาได้แบบพายุทั่วไปบนโลกกรณีเดียวกันย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 29 ตุลาคมปี 2022 นาซามีการเผยรอยยิ้มผีมาร์ชเมลโล่บนดวงอาทิตย์ร่วมฉลองฮาโลวีน ดาวเทียมสังเกตการพลวัตของดวงอาทิตย์หรือ SDO ซึ่งควบคุมโดยองค์การนาซาของสหรัฐสามารถบันทึกภาพผิวด้านนอกของดวงอาทิตย์ที่ดูแปลกประหลาดคล้ายรอยยิ้มของปีศาจผู้น่ารักในภาพยนตร์ดังเรื่องบริษัทกำจัดผีหรือ Ghostbuster เอาไว้ได้ บัญชีทวิตเตอร์ขององค์การนาซาเผยภาพดังกล่าวโดยระบุว่ารอยดำมืดขนาดใหญ่บนดวงอาทิตย์ซึ่งคล้ายกับตาและปากของตัวการ์ตูนนี้ดูไปแล้วเหมือนกับใบหน้าของ Stay Puft Marshmallow Man ปีศาจจอมป่วนรูปร่างกลมและพองฟูตลอดเวลาเหมือนขนมมาร์ชเมลโล่จากภาพยนตร์เรื่อง Ghostbusters นั่นเอง นักดาราศาสตร์ขององค์การนาซาอธิบายว่ารอยดำมืดดังกล่าวคือหลุมโคโรนาซึ่งเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นชั่วคราวในบรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์หลังลมสุริยะที่ทรงพลังรุนแรงพัดออกสู่ห้วงอวกาศความปั่นป่วนของพลังงานบนดวงอาทิตย์ทำให้สนามแม่เหล็กประจำดาวฤกษ์ของเราบางส่วนขยายยื่นออกไปในห้วงอวกาศจนเกิดการปะทุพลังงานในรูปของลมหรือพายุสุริยะออกมาทำให้บรรยากาศชั้นโคโรนาในบริเวณที่เกิดการปะทุของอนุภาคพลังงานสูงดูเหมือนเป็นรูโหว่แต่อันที่จริงแล้วหลุมโคโรนาดำมืดนั้นคือพื้นที่ซึ่งเย็นตัวลงและมีพลาสมาร้อนอยู่เพียงเบาบางหลังการปะทุพลังงานอย่างเฉียบพลันได้ผ่านพ้นไปแล้วนอกจากนี้การที่เรามีแนวโน้มจะมองเห็นสิ่งไร้ชีวิตเช่นดินหินและวัตถุต่างๆคล้ายกับใบหน้าคนหรือภูตผีปีศาจยังเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่าแพเรโดเลียซึ่งเป็นพฤติกรรมรับรู้และการเชื่อมโยงของสมองที่ทำให้คนเราสามารถตรวจจับและมองเห็นใบหน้ามนุษย์อยู่เสมอเพื่อประโยชน์ต่อวิวัฒนาการทางสังคม ก่อนหน้านี้องค์การนาซาและองค์การอวกาศยุโรปได้เผยภาพดาราศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจออกมาในช่วงเทศกาลฮาโลวีนเป็นประจำทุกปีอย่างเช่นเมื่อปี 2018 องค์การอวกาศและดาราศาสตร์ระดับโลกซึ่งได้แก่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซารวมทั้งองค์การวิจัยดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้แห่งยุโรปหรือ ESO ต่างเผยภาพล่าสุดของเนบิวลาที่มีรูปร่างน่าสะพรึงกลัวคล้ายผีหรือหัวกะโหลกเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนนาซาเผยแพร่ภาพเนบิวลาผีหรือปีศาจแห่งแคสซิโอเปียซึ่งเป็นภาพของกลุ่มฝุ่นและก๊าซ IC63 ที่ส่องแสงสว่างในกลุ่มดาวแคสซิโอเปียห่างจากโลก 550 ปีแสง ส่วนของเนบิวลาที่ดูคล้ายกับหมอกควันหรือผ้าคลุมสีขาวของดวงวิญญาณนั้นที่จริงคือก๊าซไฮโดรเจนที่สัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลตจนเกิดการเรืองแสงขึ้นโดยรังสีดังกล่าวแผ่มาจากดาวฤกษ์ยักษ์สีฟ้าที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งดาวฤกษ์นี้ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาเท่ากับดวงอาทิตย์ 34,000 ดวงทำให้เนบิวลาผีต้องสลายตัวไปอย่างช้าๆภาพเนบิวลาผีที่นาซาเผยแพร่นี้เป็นภาพที่กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลบันทึกไว้ได้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2016 แต่ยังไม่เคยนำออกสู่สายตาสาธารณชนมาก่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮับเบิลประสบปัญหาไจโรสโคปหรืออุปกรณ์รักษาระดับทิศทางของแกนหมุนล้มเหลวจนต้องหยุดการทำงานไปชั่วคราวแต่ล่าสุดมีรายงานว่าสามารถแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วด้านองค์การวิจัยดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้แห่งยุโรปหรือ ESO ได้เผยแพร่ภาพใหม่ล่าสุดของเนบิวลากะโหลกไขว้ซึ่งกล้องโทรทัศน์ VLT ในประเทศชิลีบันทึกเอาไว้ได้ภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นบริเวณที่เป็นแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ใหม่จำนวนมากในเนบิวลากะโหลกไขว้หรือเนบิวลา NGC 2467 ฉายาโจรสลัดแห่งท้องฟ้าซีกโลกใต้ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากโลก 13,000 ปีแสงนักดาราศาสตร์ของ ESO บอกว่าส่วนที่ดำมืดเหมือนเบ้าตากลวงโบของหัวกะโหลกนั้นคือบริเวณที่มีฝุ่นหนาแน่นจนแสงจากดวงดาวที่อยู่ด้านในไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้นอกจากนี้เนบิวลากะโหลกไขว้ไม่ได้เป็นเนบิวลาเดียวแต่ประกอบด้วยกลุ่มดาวหลากหลายที่มารวมตัวกันและเคลื่อนที่เกาะกลุ่มด้วยความเร็วที่แตกต่างกันเนบิวลากะโหลกไขว้อยู่ในกลุ่มดาวพับพีสซึ่งเป็นศัพท์ที่มาจากคำว่าท้ายเรือในภาษาฝรั่งเศสเป็นหนึ่งใน3กลุ่มดาวซีกโลกใต้ที่มีความหมายเกี่ยวกับการเดินเรือทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ